สบายดีสบายดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับซ่องอริสาสาวน้อยเวียงจันทน์นะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นอ่ามื้อดีเนาะทุกคน เดี๋ยวอริสาจะเล่าให้ฟังมื้อนี้ก็คืออ่าจะพาน้าสาวหรือว่า
เอาเอาเสื้อลง
สาวนุยเมนาซาเนาะนี่กำลังสิไปปาดแล้วว่าเกี่ยมเกิดลูกหญิงหรือผู้ชาย
เก้าอาทิตย์ได้ผู้หญิง
ยังบ่ฮอดคิวอีล่าเด้สิถามอีล่าอยู่
ผู้หญิงอืมรู้สึกแนวใดมื้อนี้ตื่นเต้นบ่
ผู้หญิง ตื่นเต้น
พร้อมละ
พร้อมแล้ว พร้อมที่จะ
อืมฝากท้องคุณหมอได้
หมอเศรษฐา
จะถามว่าอีหลามานี่ไหม มาถามความรู้สึกแน่น้องสิเกิดละ
ใกล้
อ่าอีหลารู้สึกจังไหนหืม
ๆไว้ให้น้องเบิ่ง
ตื่นเต้น
เงยเงยเงยหน้าขึ้น
เบิ่งหน้ากันติ
ตื่นเต้น
ดีใจบ่ดีใจบ่
น้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ดีใจ ผู้หญิง
ซื้ออย่าง
สิชื่อสิตั้งชื่อได้แล้วบ่
ตั้งซื้อแล้ววะตั้งซื้อละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกล้องเพเบิ่งกล้องเพ
อีหลาตั้งซื้อละ
ชื่อชื่อว่าจังไดฮะ
เป็นหยังก็
นาซากับหยังกับน้องหยัง
ชื่อน้องว่าจังไดชื่อนางหยัง
นั่นหยัง
ฮะ
ฮะ
คิดไว้ชื่อใด
หรือว่าถ้าเห็นหน้าก่อนวะ
เห็นหน้าก่อนจะตั้งเนาะ
ขึ้นรถไป
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิไปอันห้องหมอกันเลยเนาะพอดีออกไปพบนาซานาซามาหามาหับ
ไปห้องหมอกัน
โอ้ยไปกระเป๋าเงินก็
มื้อนี้ยังยังบ่ได้ปาด มื้ออื่นปาด
วันนี้เข้าไปนอน
ไปไปนอนท่าแบบเกิดท่าอันปาดเพราะว่าสนุยหันบ่ได้เป็นบ่ได้อันบ่ได้เกิดธรรมชาติเนาะ
ทราบแม่นบ่
คือเกิดธรรมชาติแต่ว่ามันเกิดบ่ได้ก็เลยได้ปาดด่วน
หมดลูกบ่เปิดเหรอ
อืมแม่น
อืม
หมดลูกมันสิได้เปิดซ่องคลอดมันบ่เปิด
เออเว้าผิดสองคอร์ด
มันแบบว่าแบบว่าคืออันแบบแม่นาซาทนความเจ็บปวดบ่ได้
อืม
เออ ก็เลยแบบ
เบ่งบ่ได้
บ่ไหวบ่ไหวเจ็บบ่ไหวแล้วก็เลยได้ปาดเอาเสียนะที่จริงก็อยากเกิดนั่นแหละแต่ว่า
อืม
เออก็บ่อยากเจ็บแล้วหั้นนะไปเป็นรุ่นนำเบิ่งน้ำหนักน้องสิได้จักโลจักโล
สนุยน้ำหนักขึ้นบ่
สิบปลายโลนั่นแหละขึ้นบ่หลาย
ก่อนตอนตอนมีนาซาขึ้นหลายบ่ตอนมีนาซาขึ้นหลายบ่
นี่น้อยพี่นะนอนบ่หลับอะ
คือบ่หลาย
แล้ว
ซ้ำๆกัน
แล้วแล้วเป็นคนจอยเนาะก็เลยบ่หลายไปอยากจะไปเจอกันอยู่ห้องหมอเลยเนาะ ตอนนี้เรามาแม่กินอย่างน้อยหนึงเนาะแล้วจึงเข้าไป
มันไปจ่ายให้เลยเป็นต่ำพร้อม
ห้องหมอ ต่ำมาก่อน ที่จริงต้องกินข้าว
เป็นเราได้กินมันมีหลายอย่างเนาะ
อันนี้ว่าจะมากินข้าวนะมันกินต่ำ
มีค่าข้าวผัดค่าอาหาร
โอ้ขนาดไอจอ
เผ็ดบ่มีน้อย
จอรถมิดเลย
ปากแดงเลยต่ำสบายใจ แต่บ่สบายตูด
ไว้โอกาสหน้าอืมเออเออโอเคได้ได้
เอากระโดดขึ้นกระโดดขึ้น เออ
เบิ่งเอาแล้วกินหยังเดี๋ยวอย่าเอาลงจำยาอืมบางแม่
สี่
ตอนนี้เรากลับมาฮอดโรงหมอแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปในโรงหมอ ตอนนี้เราอยู่โรงหมอเศรษฐาธิราชอ่านอยู่อั่นดอนกอยนะทุกคน ดึง ดึงเลยเนาะบัญชีเรามันไม่ได้แสดงขึ้นแบบนั้นใช่ละ ตอนนี้เราใส่แมสแล้วเนาะเมื่อกี้ลืมใส่ ตอนนี้เรากำลังย่างจากตึกใหม่ไปตึกเก่าเนาะเพราะว่าเรามาเอาเอกสารซื่อๆแล้วก็จะน่าจะได้ไปอันตึกเก่าอะแหละเพราะตึกใหม่หั้นมันจะบ่ได้ใหญ่เนาะมันจะแบบเป็น
กำลังไปซอกห้องจองห้อง
มันเป็นแผนกฉุกเฉิน
กำลังซอกไปซอกจองห้องที่ห้องพัก ห้องพิเศษนอนน่าจะเป็นห้องหลังนี้
ห้องที่เราจะนอน
จะได้ไปซอกหาอันไปจองห้อง
อยากนอน อืม
มันจะมีห้องพิเศษค่ะบ่ฮู้ว่ามีราคาเท่าใดแด่เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันว่าได้ห้องแบบใด
มันมีห้องรวมกับห้องพิเศษเนาะ
พิเศษมันก็มีหลาย
สำหรับคนเกิดลูกมันก็ต้อง
มีหลายราคาอีกนะ
อ่า พิเศษ
จั่งใดก็มี
มีหลายระดับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเราจะได้ห้องบ่
เราจะได้ห้องแบบใด
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตึกที่จะเข้าไปห้องแล้ว ตอนนี้นะทุกคนปวดเหี่ยวแฮงยังไม่ได้เข้าห้องน้ำวันนี้อยากเข้าห้องน้ำ
ฝนตก
อยู่นอกฝนเอาไม่ใช่ประตู
เดี๋ยวไปรอเข้าห้อง
เนี่ยทุกคนฝนตกอยู่นอก
เดี๋ยวรอเข้า
เดี๋ยวถ้าได้ไปเข้าอยู่ห้องอันที่เราพักที่อันซามุยพักเลยเนาะ
ลืมสามสี่
ถ้าเบิ่งว่าห้องว่าหน้าตาห้องว่าห้องมันจะเป็นแนวใด
หนึ่งสามสี่เนาะมีจักชั้นแล้วก็มีจักชั้น
ห้องห้องเราอยู่ชั้นใด
ชั้นสาม
ชั้นสาม
อยู่ชั้นสามชั้นสาม
โอ้เป็นสองชั่วโมง
ไปสิเนี่ยก่อนตีซุ่มเข้าโลด
เขา บ่เขาเขาจองนี่ทุกคนห้องสามหนึ่งแปดนี่
เออ
อันนี้เป็นนั่นบนไว้เกิบมีไว้เกิบมีเขาเนี่ยเดี๋ยวเปิดเบิ่งบ่เปียกติ
บอก
เฮ้ยได้
เออ
นี่ได้
เพราะว่ามันมีหน่วย
ฮ้อนอ่ะ มีตู้เสื้อผ้าเนี่ย
นี่ทุกคน
ได้เอา
ห้องก็สิประมาณนี้
เอ มาปลูก
อุ้ย
แม่
เอ้า
ปวดปวดสวิตขึ้น
เอ๊ะ
อันนี้เป็นอันตู้ใส่เครื่องเนาะทุกคน
ขายได้ เด็กมีตรงนี้
เดี๋ยว อันนี้มีอัน มีแบบอันเสริมที่บอกเนี่ย แล้วก็จะมีราราคาให้
อันนี้มันอะไรเนี่ยตลาด
มีตู้เย็นนำ
ไม่เป็นตลาดจะง่ายเบิ่งเบิ่งข้างนอกได้
ใส่เบิง
ว่าตลาดดอนโกยนะ
โอ้
ตัวที่เราเข้ามามันจะเป็นตัวนี้นะตัวนี้ตัวเข้ามา
อืม
อันนี้คือเป็นวิวของหมอ อยู่นี่ฝนตกทุกคน ด้านข้างเป็นตลาดนะทุกคนตลาดสีเขียว ตลาดดอนกอยเลย
อะไรห้องเป็นที่
บอกอาแฮนเนี่ยบอกแล้วอาแฮน
โอเคทุกคนตอนนี้เขาก็จะมาเอาเงินให้สาวนุ้ย
ในห้องที่เรียบร้อยแล้วก็
แม่ได้ห้องแล้วเราก็เอาเงินให้สาวนุ้ยเนาะ
ได้แต่ว่า รอ อันนี้เงิน YouTube
อันนี้ก็คือสวยสวยสาวนุ้ย
YouTube เงิน YouTube อลิสา
เกิดลูก
เก็บเก็บทอนไว้
อะ
อะนับ
เอาแค่นี้ไม่พอ อันนี้แค่จับเฉยๆเอาที่จริงเขาจะ
จ้า
ห้องสาม
ถ้ามีพอ
สาม
บ่ได้ค่าห้องเลยนี่ก็ไม่
สวยสวย
สาม
ค่าห้องเท่าไหร่
ค่ะ
สามแปด
ค่าห้อง
สามแสน
ปี
ก็ได้สามคืน
ค่าใช้จ่ายอันของอัน อันเกิดลูกนี่อันเขายังบ่ได้ฮู้แน่นอนบ่หรือว่าฮู้เลย
ประเมินคร่าวๆประมาณว่าเท่าไหร่
อยู่
คิดคิดว่าประมาณสิบล้านบ่
เออ ประมาณนี้แหละ ประมาณสิบล้าน
ประมาณสิบ
ประมาณสิบล้าน
ลงมา
สิบล้าน
คันเกิดลูก
เพราะว่าค่าหมอ
มันก็ คันไปหมออื่นก็จะราคาอีกหนึ่งราคาหนึ่งบ่แม่นบ่
แม่นก็แล้วแต่
แล้วแต่เฮาลม
แล้วตอนที่เกิดนาซาเท่าไหร่
แล้วแต่เราลงกับ
คือนี่คือเฮาเฮาประสานประสานงานหาหมอไว้แล้วประมาณใช้ซองให้เพิ่นนั่นน่ะห้าล้านแม่นบ่
ต้นนะ แม่น
อืมประมาณห้าล้าน
นาซาเป็นเท่าไหร่
นาซาหั่นตอนนั้นเงินมันก็สิบ่อั่นเฟ้อหลายหั้นนะ
เออเนาะ
ก็สี่ห้าล้านนี่แหละ
ถ้า ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาสิบล้าน
ตอนนั้นหันอยู่ห้องหมอใด
โรงหมอแม่และเด็ก
อ่าเด็กอืมเป็นหยังคืออันนะเกิดห้องหมอนะ
มันก็ไอเอาอะไรกับทายอืมอืม
เพราะว่า อั่นใช้ประกันอยู่นี่แน่แล้วก็
เออ
รู้จักท่านหมออยู่นี่แน่ซี้นะ
เออ คือมื้อนี้ก็เฮาเฮามานี่ก็
ใช้ประกันนี้มันจะ
ซื้อยาอยู่เท่าไหร่
ได้ลดราคาว่าราคาจะได้แบบประหยัดไปตื้มบ่หรือจั่งใด
แม่นลดลงประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยของค่าใช้จ่าย
อืม โอเค นี่เนาะทุกคน อันนี้จะเป็นเงินที่เขาอาจจะเอาให้
ไปค่าค่ายา
มีราคา สวย
เอาอันนั้นเราไม่เอาเอาถ่ายไปถ่ายหกมาอืมอะไพ่นั้นดีๆงามๆเด้อติเออลวงนั้นงามๆนะ
อันนี้เงิน YouTube
วิดีโอหรือรูป
ทั้ง ทั้งรูปทั้งวิดีโอและทั้ง YouTube เนาะ
บ่คิดว่า
อะ
ขอบใจเนาะสำหรับอลิสา
ขอให้เกิดลูกง่ายๆเด้อเพราะว่าจะเด็กก็ปาดอยู่แล้ว
ง่ายอยู่แล้วเขาปาดออก
เออ ที่จริงต้องเว่ากับคนที่เกิดธรรมชาติเนาะอันนี้
อะ
กะมืออื่นเกิดตอนใด
ว่ามื้ออื่น แต่ว่ามื้อแลงก็เริ่มงดอาหารเนาะ10โมงจนฮอดตอนเช้าเลยบ่ฮู้ว่าประมาณจักโมงเดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งอีก
แจ้งเป็นตอนบ่าย เพิ่นสิมา
เขาจะบ่ประมาณสิบโมงไปบ่ให้กินหยังแม่นบ่
บ่ อืม
อืม
ก็สิได้ตอนบ่ายแบบสวยๆหน่อยหนึง
เกี่ยม บ๊ายบายสวยๆพุ่นว่ะสิได้เกิด
ประมาณนั้น
เขาก็บ่แน่ใจเนาะก็ถ้าติดตามมานำกันสิเห็นหน้าหลาน
เดี๋ยวเพิ่นสิ ได้เห็นหน้า หลานแล้วมื้ออื่นจะมาลุ้นเบิ่งว่าสิคือไผสิคือน้าซ่าบ่
แต่ว่าเกิดมาปุ๊บสิน่าจะบ่ฮู้เพิ่นติ
อะอลิสาสิมาเฝ้ากับหมีน้อยสิคืออลิสาบ่
อืม
อลิสเขาเจ้าว่าบูฮานเขาว่าว่า ถ้าสมมุติว่าเกิดออกมาปุ๊บเฮาสิเลือกให้ไผเป็นคนแรกที่เบิ่งที่ไปฮับอุ้ม
เบิ่งแนวใด
อุ้มที่เจอเป็นคนแรก
อืม
ถ้าผู้ใดไปฮับ ก็มันคือผู้นั้น ถ้าผู้นั้นงามก็คือผู้นั้นนะหมู่นั้นน่ะเป็นอีหยังในไหนนิสัยในไหนก็มันคือผู้นั้น
เอาแต่ว่าเห็นแต่ว่าย่าบอกเขาว่า มันเป็นนำหมอ หมอที่อันตัดสายแห่บ่หรืออิหยังสักอย่างนี่แหละแบบก็จะแบบเป็นนิสัยคือผู้นั้น ก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็เว้าเนี่ยอันบางคนก็เชื่อแนวหนึ่งเชื่อแนวหนึ่งก็
เออแล้วแต่แล้วแต่ผู้ว่า
และความเชื่อของบุคคล
บ่ฮู้เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นย้อนเวรย้อนกรรมเก่า
แล้วแต่บุญวาสนา
แล้วแต่ อ่าวาสนาฟ้าลิขิต
เออ
อืมโอเคทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นเอาสิมาอันอัปเดตให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวอ่ามื้อนี้ก็ให้สนุยนอนท่าอ่าอยู่นี่คืนหนึงอืมแล้วมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อ
อัปเดตให้
อลิสาจะมา
ผ่า
อลิสาจะเป็นเป็น
ผ่าคลอดอีหลี
EP สองบ่มื้ออื่นจะเป็น EP สองที่จะ อ่าลุ้นหลานเบิ่งหน้าหลานอีกรอบหนึ่งว่า
แม่นแหละ
ดีใจเบิ่งมีน้อยและนาซาทุกคนจะมีความรู้สึกจั่งใด
อืม
เก็บไว้แบบเวลาเพิ่นออกมา
แม่น
สิให้เพิ่น
เอามาเป็นบันทึกความทรงจำไว้เนาะเวลา
อืม ใหญ่
บาดอันลูกสาวนุยเกิดมา
ตอนนั้น
อาจจะได้มาเห็นก่อนว่าตัวเองก่อนเกิดจะเป็นแนวใดเนาะแต่เราก็อยากมีโมเมนต์แบบนั้นอยู่เพราะว่าสมัยเราเกิดเนาะก็ยังแบบยังบ่ได้แบบทันสมัยขนาดนี้ยังบ่
กล้องก็บ่มี
โทรศัพท์ก็ยังบ่มี
ได้แบบ ยังบ่ได้มีคนเฮ็ด YouTube ซ้ำติเนาะอืมก็แบบก็อาจจะมีแต่แต่คนลาวหั้นน่าจะยังบ่เห็น
มีแต่แบบ มีแต่แบบว่าถ่ายแล้วก็ได้เลยถ่ายแล้วก็ล้างเอาเลยจัง
อืม แม่นมีแต่ถ่ายรูปถ่ายรูปตอนเกิด
นี่มาเบิ่งท้องแหน่ไปเบิ่งท้องตัวจริง
มีอาการเจ็บหรืออิหยังบ่
ยืนดู ยืนเบิ่งดู
ปกติเลยว่ะ
มันก็ ปั้นบางเทื่อบางเทื่อมันก็ท้องแข็ง
บ่ได้มีอาการแบบ
น้ำหนัก
อันถึกแบบเจ็บท้องคือสิแบบเจ็บจุ
เด็กน้อยอายุเอออันอันน่ะน้ำหนักเท่าใด
บ่เพราะว่า สามโลสาม
เออได้มันขึ้นสามกิโลสามเท่าอลิสเท่ามีน้อย
แต่ว่าเวเว
มีน้อยอะสามโลสามแต่อลิสาน่ะสามกิโลเจ็ด
เวลาเกิด เวลาเกิดมันจะลดลงประมาณสองโล
ไปเบิ่งอลิสาน่ะสามโลเจ็ดหั่นแม่ยังเกิดเบ่งออกได้ มีน้อยก็เกิดเบ่งออกนะ
แต่เบิ่งสันเลยแบบโคตรซิลทุกคนแบบ <laughs> ย่างไปซื้อยาจ่ายเงินอยู่ตุ๊ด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 
ย่างเลย
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามอัน
อ้อมหูหมอ
ครั้งครั้งที่แล้วอันที่ที่เกิดนาซาเป็นยังไงเอาอันที่ตอนความรู้สึกตอนเจ็บ
ความรู้สึกตอนนั้นว่ะ
เป็นยังไง
อืม
ตอนนั้นอู้เจ็บแฮงเนาะ
โดนบ่
เจ็บท้องสิเกิดหรือบ่
โดน แม่นเจ็บแต่สิบสองโมงกลางคืนจนฮอดห้าโมงเช้าบ่เกิด จนแม่สิบ่รอดแล้ว ก็เลยว่าสั่งหมอปาดด่วน
อืม
เจ็บแฮงตอนนั้น
ได้ยินเขาว่าว่าอาละวาดได้ปะ
ป้านี่แบบ
อาละวาดหมอยังไง
ได้ใช้ยาสลบบ่
อาละวาดหมออีกมีพักกั้งอยู่เจใดมันเป็นทืนลงมาหมด
เอานอนอยู่กันยังไม่ทื่นได้บ่
ใจ
อ้าวมันเจ็บเนาะ
ใจหายหมอ มันมี
ย่างเลาะได้บ่
มันมีห้องรวมเด้มันมีห้องที่ว่าขั้นคนเจ็บ
ย่างบ่ได้แล้วมันมีอัน
อ๋อมันจะมีแบบอันพะกั้งกันไว้
เรียงเรียงเรียงกันพักกั้ง เป็นล็อกของมันแต่เพิ่นหั่นไปดึงลงมาหมด
มาเบิ่งนี่ขนของมาแล้ว
นี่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 
พากันขนของมา
อันนี้เอื้อย
นุ้ย นุ้ยเดี๋ยว
นี่เอื้อยเกียมมีน้องแล้วนี่
นะปิดมาให้แม่ให้
สิคือไผเด้เนาะสิคือไผเด้เนาะ
อันนี้เกี่ยมเครื่องมานอนเหรออีล่ะ
สิบ่ได้กลับเลยได้นี่นั่นน่ะอยู่นี่เลยแล้วเครื่องหลายปานนี้
มีเครื่องให้น้องอยู่อ่ะหึ
มีอยู่อยู่นี่
มีเครื่องให้น้องอยู่อ่ะ
อยู่นี่
เครื่องหลายปานนี้ เครื่องหลายปานนี้สิบ่ได้อยู่นี่นอนจักอาทิตย์หนึงบ่
อัน แบบต้องเกี่ยมแบบเครื่องนี่นั่นมาเนาะ
เออทุกอย่าง
เสื้อไผ่ให้อีล่ะ
เสื้อน้อง
เสื้อเบิ่งแน่ เอามาเบิ่งแน่ปีนมาเบิ่งโอ้น้องตัวใหญ่บ่หันคือเสื้อเสื้อใหญ่แท้
แม่เท่า
อีล่ะเห็นหยังพับเสื้อ
ฮัลโหล
เบิ่งเบิ่งสุดแด้บ่มีถุงตีนถุงมือว่ะ มี.